เฮ้ยมืดแล้วเหรอเนี่ยฉันขอกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวฉันโดนแม่ฉันดุน่ะไว้เจอกันที่โรงเรียน อ้าวนั่นมัน ถ้าดูไม่ผิดนั่นมันเด็กใช่ไหม เออนี่เธอมานั่งตากฝนอะไรตรงนี้เหรอเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกนะ แล้วนี่อยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอ
หนูหนีออกมา
งั้นไปกับพี่ไหม
จะดีเหรอ
ดีสิไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอันนี้ถือเอาไว้นะ เดี๋ยวไปบ้านพี่กันโอเคไหม
ขอบคุณนะ
ทางนี้ นี่เลย นี่ไงบ้านพี่เองล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้พี่อยู่กับแม่สองคนน่ะเข้ามาก่อนสิ แม่ครับ แม่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
คือว่าผมเจอเด็กคนนี้อยู่แถวๆบ้านเราน่ะ ผมรับเขาเป็นน้องสาวได้ไหมครับ
งั้นมากินข้าวก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ
คุณแม่ครับพวกผมสอบโรงเรียนที่คุณแม่อยากให้เข้าติดแล้วนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลน้องเป็นอย่างดี
อยากขอบคุณท่านที่เลี้ยงดูหนูนะคะ หนูไม่เคยเสียใจเลยที่ได้ท่านเป็นแม่ ถึงจะไม่ใช่แม่แท้ๆก็เถอะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะคะ หนูรักแม่นะ
เอ๊ะถ้าตามจดหมายก็น่าจะอยู่แถวๆนี้อะมั้ง อ่ะบ้านหลังนี้นี่เอง โชยะโชยะมีคนชื่อโชยะอยู่ไหม ถ้าอยู่ช่วยเปิดประตูให้หน่อย อ๋อ เธอเองสินะ พอดีมีคนเขียนจดหมายมาให้เธอน่ะ ไม่รู้หรอกนะจากใครนะ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยเรื่องแม่ของนาย ขอให้โชคดีนะพ่อหนุ่ม ฉันไปละ บ๊ายบาย